พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก วันนี้พระศาสนจักรสมโภชนักบุญโยเซฟภัสดาของพระนางมารีพรหมจารี ความเชื่อคือหัวใจของการเป็นคริสตชน เพราะความเชื่อนี้เองที่จะนำเราสู่ความรอด ดังที่เราได้เห็นแบบอย่างที่ดีของผู้มีความเชื่อหลายคนในประวัติศาสตร์ความรอด บุคคลหนึ่งที่พระวาจากล่าวถึงก็คือกษัตริย์ดาวิด ท่านมีความปรารถนาจะสร้างพระวิหารถวายพระเจ้า แต่เมื่อแผนการนี้ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้า ท่านก็ไม่ได้ทำ พระเจ้านั้นก็ยังคงประทานพระพรแก่ครอบครัวและวงวานของท่าน โดยมีสัญญาที่จะเกี่ยวข้องกับซาโลมอน ผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากดาวิดและราชวงศ์ยูดาห์ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูเจ้าในเวลาต่อมา พระเจ้ายังทรงมีพระสัญญาที่จะให้ราชวงศ์และอาณาจักรของดาวิด ได้ตั้งมั่นอยู่ตลอดไป ซึ่งเป็นการสถาปนาที่ยิ่งใหญ่กว่าวิหารที่ดาวิดตั้งใจจะสร้าง และจะเป็นวิหารฝ่ายจิตของผู้มีความเชื่อทุกคน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ พระเจ้าจึงทรงให้นักบุญโยเซฟที่เป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดได้ร่วมส่วนในกิจการนี้ ท่านได้เป็นพระสดาของพระนางมารีพรหมจารี ซึ่งเป็นมารดาของพระเยซูเจ้า เพราะท่านคืออีกผู้หนึ่งที่นอบน้อมในพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตท่าน คริสตชนที่มีความเชื่อจึงมั่นใจได้ว่า พระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จลงเสมอ เราจะได้รับความรอดในวันสุดท้ายเพื่อกลับไปพบพระองค์ เรามีความหวังในพระองค์ได้แน่นอน จงอย่าให้ความไม่เชื่อหลอกลวงเรา และนำเราไปสู่จุดที่ตกต่ำ แต่เราต้องเอาชนะความกลัว มีความหวังในพระสัญญาและมั่นคงในความเชื่อ เหมือนที่นักบุญโยเซฟทรงฟังเสียงของพระเจ้าผ่านทางทูตสวรรค์ แม้ไม่เข้าใจหรือไม่ได้เป็นดังที่คิด แต่ท่านก็นอบน้อมเชื่อฟัง พระเจ้าจึงทรงยกย่องให้ท่านเป็นบุรุษผู้มีความเชื่อด้วยเช่นกัน คริสตชนต้องเห็นว่านักบุญโยเซฟที่ได้ร่วมส่วนในกิจการของพระเจ้าได้รับเกียรติยิ่งใหญ่เพียงใด เราก็ต้องยึดท่านไว้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เรา เช่นเดียวกับที่นักบุญเปาโลกล่าวถึงพระสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้อับราฮัม พระสัญญานี้ชี้ไปที่พระเยซูเจ้า พระองค์จะเป็นผู้นำพระพรมายังโลก ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงจากการทำตามธรรมบัญญัติ แต่เป็นทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์ ก็จะได้รับตามที่พระเจ้าทรงตั้งพระทัยมอบให้ โดยสิ่งนี้เป็นไปเหมือนดังที่อับราฮัมมีความเชื่อ ความเชื่อจึงมีค่ายิ่งนักสำหรับทุกคนที่พระเจ้าทรงเรียก วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าช่วยเราดำเนินชีวิตในความเชื่ออย่างดี เอาชนะความกลัวทั้งหลาย เพื่อจะได้เข้มแข็งในความเชื่อและมีความศรัทธามากขึ้น
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด